ญาญ่าจับมือน้องไว้ อ่าวันนี้น้องญาญ่ามาเที่ยวกับน้องมินนา ไปไหนกันน้องญาญ่า ไปไหนกันคะ ไปหอโหวดหอโหวด นี่นี่ดูจากตรงนี้ โอ้โห สูงเลยนะคะ สูงเลย อ๋อ ยี่สิบสาม
ของมินนานี่ฟรีเนาะ
มินามินามินาตาเอ๋
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
สูงขนาด
<laughs> มินา มินาไปหาแล้วนะ อ้าว น้องญาญ่าถือบัตรไว้ระวังบัตรลูกหายนะ อาโชว์บัตรหน่อย อ่า อันนี้สแกนแล้วเหรอ สแกนตรงไหนคะ
อันนี้หันหน้าบัตรเข้าเลยค่ะ
หน้าบัตร ตรงมี คิว อาร์ code เนี่ยนะ อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวกดลิฟต์รอหน่อยค่ะ เนี่ย สุดท้ายเลย สุดท้ายท้ายสุด อ่ะ
เชิญเอาครับ
ถึงชั้นสามสิบเอ็ดแล้ว
ครับถึงแล้วครับทางซ้ายมือเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม ถึงชั้นสามสิบเอ็ดแล้วญาญ่า รอแม่หน่อยค่ะ โอ้โห เห็นวิวเลย ย่ารอแม่หน่อยค่ะลูก ตอนนี้น้องญาญ่าเดินมาแล้ว เห็นวิวด้วยนะ เดี๋ยวรอพ่อนิดนึง โอ้โห เห็นวิว เห็นวิวข้างล่างนะคะ
แม่ถือไว้ให้หน่อยบัตร
พ่ออยู่ไหน อายาระวังร่วงนะญาญ่าระวังร่วงนะ ย่าจะส่องกล้องนะคะ โอ้ย่าส่องดูวิวของจังหวัดร้อยเอ็ด
มันมืดแล้วมันสะท้อนเข้าตาหรือเปล่า
เห็นป่ะล่ะลูก เห็นป่ะลูก
เห็นเห็น
เห็นเหรอ มัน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 มีเงาสะท้อนจากแสงไฟข้างนอกด้วย
ไหนพ่อดู
นี่ อ่า
เห็นอะไรไหมมันปรับได้แต่กล้อง
โอ้โห มันเป็น มีนายกินข้าว มีนายกินข้าว โอ้ยอยากไปชั้นอื่นเนี่ยดูดูอาเอดูอะไรเนี่ยมาดูกับอาเอเร็ว
ดูวัดสะเกต
อ๋อนี่มีจอ
วัดสะเกตค่ะ
อืม วัดสะเกตอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่นะคะ
มาอยู่ที่มันมันตามแผนที่เขาจะบอกว่าอยู่ไกลมาก แต่ว่าเราเราซูมมันอยู่ในนี้
อ๋อ
<laughs> เขามีข้อมูล
โอ้
เขามีข้อมูลมาให้ก็เลย
หมายหมายความว่าอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
โอเค
นี่เรา มันจะ
อ๋อย่ากดหมายเลขนี้สิลูก
ดูบึงไหมครับนี่หมายเลขเจ็ดเราดูบึงนะเนี่ยเรากดปุ๊บแล้วเราก็กดต่อไป
ไปไหนไปไหน
เนี่ยจะมีภาพข้อมูลมาให้เราก็เลือกรูปภาพ
อืม
นี่เราก็ดูดูอะไรไป
อืม
แล้วเราก็เลือก
อุ้ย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 กิ้งกิ้งกิ้ง
มันจะมีหลายมุมมากเห็นไหม
อืม
มีหลายมุมมาก
เขาขึ้นบันไดแล้วค่ะขึ้นบันไดอีกสี่ชั้นนะคะ อ่ะป่ะ
ตรงนี้สวยถ่ายรูปได้
ป่ะโอ้โหวิวสวยอย่าเดินขึ้นเลย ขึ้นเลยนะคะโอ้โหวิวสวยมาก
ชั้นสามสอง ชั้นที่สามสิบสอง
ว้าวไหนไหนไหน
ได้ได้
ถ่ายรูปเร็ว
อืม
พ่อหันหน้ามาหน่อยเร็ว
มีเงินทองมากล้น
ครับ
หันหน้ามาหน่อยค่ะเฮ้ยคนนี้สวยมากเลย
ความศรัทธาโตหนุน ขอให้สมมาดแม่
อาแม่ถ่ายรูปให้นะคะ
แทนเสาปู่สวง
มองมา
<laughs> อีกหนึ่งวิวอีกหนึ่งวิวที่สวย
มองลงมามองมาที่กล้อง
อืม
ทำท่าเดินขึ้นบันได
อ๋อ
เหมือนนางแบบแล้วก็ แล้วเอี้ยวตัวลงมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวนี้พี่พี่จับให้ทันนะ
อ๋อ ได้เนี่ย อ่ะ โพสอย่างนี้ก่อนต้องโพสยังไง
อ๋อตรงนี้แคบนะ
ชั้นสามสี่
อันนี้ชั้นที่สามสิบสี่นะคะ
สามสิบสี่
มันมีทั้งหมดกี่ชั้นเอย่ารอแม่หน่อย โอ้ตอนนี้เป็นแบบวิว ลมธรรมชาติไม่ได้เปิดแอร์นะคะ อ่ะเดี๋ยวตามน้องญาญ่าไปเลย
เราเข้าตรงนี้ได้
อะไรอ่ะ อ้าว
อยู่ใกล้ๆก็ได้ก็จะไม่ได้เดิน
อ๋อ นี่คือชั้นบนสุดใช่ไหมเอ
อย่างอีกชั้นหนึ่งเข้าบนครับ
อ๋อเหรอ
อย่า อย่ามองอย่ามอง
โอ้โห ตอนนี้น้องญาญ่ากำลังดู โอ้โห ตรงนี้มันเป็นกระจก แม่รอตรงนี้แล้วกันค่ะ
ถ่ายจะถ่ายนะ นินนานี่เล่นตรงนี้วิ่ง
เหรอ
เขาปล่อยให้ไปเลย
โอ้ เฮ้ย
นินา
กล้าเดินไหม
เอาเข้า
เอาพ่อไปด้วยต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ อ๋อพี่เอเอลืมรองเท้า
เอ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  เอต้องเปลี่ยนครับอ๋อเหรอโทษทีครับโทษทีครับ
อ๋อต้องใส่ถุงเท้าใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินโทษทีโทษที
อ๋อโอเคโอเค อ่าชั้นนี้ชั้นนี้จะมองเห็นข้างล่างเลยเป็นกระจกนะคะ ว้า
สูง
วโอ้โห ขาสั่นเลยนะมองข้างล่าง
นะเดี๋ยวจะเพิ่งไป
อันนี้พ่อถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งคะ อันนี้ขยับนะคะไม่เราเดินอยู่นะคะ เราเดินอยู่นะ
นะ
อ่ะลูกถ่ายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อันหนึ่งสอง
อันนี้นะไม่ใช่กระจกนะ
หนึ่งสองสามนะคะ
ลูกไปเท่าไหร่แต่แม่
เอานะคะหนึ่งสองสาม
คุณแม่ไม่ไหวแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ไหวแล้วมินดาไปแล้ว
มีนามาเร็วโอ้โหมีนาไม่แคร์เลย
มินดาไปแล้ว
มีนา
มินดาไม่เกรงกลัวอะไรเลย
don't care
จิตยังบริสุทธิ์อยู่
ไม่เห็น
ได้ไหม ได้ไหม
โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ
ลมเย็นดีนะ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะเริ่ม เลี้ยวซ้ายไป พาลูกมา เอามันจะแคบไปเรื่อยๆนี่ถึงชั้นสูงสุดแล้วใช่ไหมทีนี้เอาข้ามถ่ายเหรอ
ไม่อยากให้พี่ลิง ไม่เห็นภาพไหนเลย
อ๋อเหรอ
แต่ข้างในสวยมาก
อ๋อ นี่ถอดรองเท้าแล้วก็บอกว่าห้ามถ่ายรูปแล้วถึงชั้นนี้ ตอนนี้ถึงชั้นนี้ เข้ามาตรงนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ มาถึงชั้นบนสุดแล้วแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ นะคะ ตอนนี้น้องญาญ่า กลับแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หนูรฎา Channel นะคะ บ๊ายบายเด้อ